ครับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับยังอยู่ในส่วนของข้อสองของละเมิดกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรับผิดของนายจ้างนะครับต่อการกระทำละเมิดของลูกจ้างนั่นเองนะครับทีนี้มาดูหลักกฎหมายกันนะครับสี่สองศูนย์เนี่ยเราแม่นกันอยู่แล้วแต่ขอให้วางไว้ในทุกข้อเลยนะครับเพราะว่าสี่สองศูนย์เนี่ยใช้ทุกข้อเลยครับทีนี้มันก็จะมีอีกมาตราหนึ่งคือมาตราสี่สองห้านะครับที่บอกไว้ว่านายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในการที่จ้างนั้นนะครับอธิบายง่ายๆก็คือถ้าเรามีลูกจ้างนะครับแล้วลูกจ้างเราเนี่ยไปทำละเมิดระหว่างที่ทำงานให้เราก็คือไปในการที่จ้างเนี่ยนะครับอันนี้เราต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับอย่างเช่นสมมุติอ่าเราเป็นลูกอ่าเราเป็นนายจ้างนะครับจ้างลูกจ้างเราเนี่ยนะครับขับรถบรรทุกไปส่งท่อเนี่ยนะครับและระหว่างนั้นเกิดเขาจงใจหรือประมาทเลินเล่อไปละเมิดกับคนอื่นเนี่ยนะครับชนใครตายเนี่ยอันนี้เราต้องร่วมรับผิดนะครับหรือเราเป็นนายจ้างเนี่ยนะครับอ่าจ้างลูกจ้างคนนี้ให้ก่อสร้างเนี่ยนะครับเกิดลูกจ้างคนนี้เขาประมาทเลินเล่อนะครับทำค้อนหล่นใส่หัวใครตายเนี่ยในระหว่างการที่เราจ้างเนี่ยนะครับอันนี้เราในฐานะนายจ้างก็ต้องร่วมรับผิดนะครับผมเนาะอ่ะมาดูในส่วนของข้อสอบกันเลยดีกว่าจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ก็บอกว่าเออในอ่างนะฮะสั่งให้ลูกจ้างคือในอาร์ตนะฮะขับรถไปส่งนางกวางนะครับไปงานแต่งของญาตินะครับแล้วบอกว่าเออถ้าเลิกงานแล้วก็ให้ขับรถมาเก็บในโรงรถนะ ห้ามไปไหนเด็ดขาดเลยนะห้ามเลยบอกว่าเออระหว่างรอนางกวางเนี่ยห้ามไปไหนเลยนะโอ้ปรากฏในอาร์ตไม่ฟังครับว่าคนมันหิวทำไงได้แอบขับรถไปทานข้าวต้มนะฮะโอ้ไม่รู้มีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์หรือเปล่าเพราะว่าระหว่างทางนะฮะในอาร์ตขับรถด้วยความประมาทนะฮะชนรถยนต์ของนายรวยนะฮะเป็นเหตุให้นายรวยเนี่ยถึงแก่ความตายทันทีคำถามนะวินิจฉัยว่าในอ่างและในอาร์ตนะฮะทั้งสองคนต้องร่วมกันรับผิดฐานละเมิดต่อนายรวยหรือไม่เพราะเหตุใดนะฮะอันนี้ก็คือในอาร์ตนะฮะสั่งในอ่างนะฮะไปส่งนางกวางหน่อยอ่านะฮะไปงานแต่งนะฮะระหว่างนั้นก็ไปทานข้าวต้มนะฮะเป็นไงฮะรถชนนะฮะชนในรวยนะถึงแก่ความตายนะอันนี้ก็คือข้าวต้มเป็นเหตุนะสังเกตได้นะครับเนาะ <laughs> อ้าวมาดูกันนะครับเฉลยกันก็คือการที่ในอาร์ตนะครับขับรถด้วยความประมาทนะครับไปชนในรวยในรวยตายเนี่ยนะฮะอันนี้มันถือว่าละเมิดต่อในรวยอยู่แล้วนะฮะตามมาตราสี่สองศูนย์นะอันนี้ก็หมูหมูนะฮะเหมือนข้าวต้มนะข้าวต้มหมูนะฮะก็แต่ในกรณีที่เราต้องมาดูกันที่อาจจะไม่หมูเท่าไหร่ก็คือในกรณีของนางอ่างนะฮะในอ่างนะฮะที่เป็นเจ้าเป็นนายจ้างเนี่ยนะฮะ เอ๊ะตกลงในในในอ่างที่เป็นนายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดหรือเปล่าเพราะว่าสั่งแล้วว่าห้ามไปไหนแต่ในอาร์ตเนี่ยไปละเมิดคำสั่งไงนะฮะ ก็มาเฉลยเขาบอกว่าการที่เราอ่าสำหรับนายอ่างไม่ใช่นางอ่างฮะนายอ่างนั้นนะฮะเมื่อปรากฏว่าในอาร์ตเนี่ยกระทำต่อละเมิดอ่ากระทำละเมิดต่อในรวยนะฮะ ตามคำสั่งของนายจ้างคือนายอ่างนะฮะ ถือว่ายังอยู่ในที่นายอาร์ตปฏิบัติหน้าที่ในการที่จ้างนะครับแม้นายอ่างจะสั่งห้ามเด็ดขาดว่าห้ามขับรถไปที่ไหนนะแต่นายอาร์ตเนี่ยเป็นไงครับไม่ฟังฮะแวะไปทานข้าวต้มนะครับการขัดคำสั่งของลูกจ้างก็ไม่อาจนำมายันกับบุคคลภายนอกเพื่อปฏิเสธความผิดได้เพราะยังถือว่านายอาร์ตทำไมฮะ ยังอยู่ในปฏิบัติหน้าที่ในการที่จ้างนะครับเพราะฉะนั้นนายอ่างนะครับซึ่งเป็นนายจ้างก็ต้องร่วมรับผิดกับนายอาร์ตซึ่งเป็นลูกจ้างด้วยนั่นเองตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับโอ้โหข้าวต้มเป็นเหตุสังเกตได้นะครับก็ผิดตามระเบียบกันไปมาดูอีกข้อนึงครับ ก็บอกว่า <laughs> ในในช่วงนะฮะเป็นเจ้าของรถบรรทุกได้มอบรถบรรทุกคันดังกล่าวให้นายม่วงลูกชายนะฮะ ระหว่างวันเกิดเหตุนายพ่วงซึ่งเป็นลูกจ้างของนายม่วงนะครับได้ขับรถยนต์คันดังกล่าวไปส่งของที่ปากช่องนะฮะ ระหว่างขับรถนะฮะไปส่งของเนี่ยฮะรีบรีบไงฮะรีบเพราะว่านัดกับแฟนไว้นะฮะแฟนคนสวยนะฮะรีบไปหน่อยแล้วก็มีช้างเนี่ยฮะตัดหน้านายพ่วงไม่ได้ระมัดระวังทำให้ต้องเหยียบรถกระทันไอเหยียบเบรกกระทันหัน รถบรรทุกเสียหลักชนรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ของนายง่วง <laughs> นายง่วงนะฮะ ที่ขับสวนมาทำให้นายง่วงบาดเจ็บสาหัสและรถจักรยานยนต์เสียหายทั้งคันจงวินิจฉัยว่าในช่วงในพ่วงและในง่วงนะฮะเอ้ยขอโทษในช่วงในพ่วงและในม่วงต้องร่วมรับต้องรับผิดฐานละเมิด ที่เกิดความเสียหายกับในง่วงหรือไม่เพราะเหตุใดอ่ากรณีนี้ก็สาวสวยเป็นเหตุสังเกตได้นะฮะมาดูเฉลยข้อสอบกันดีกว่าครับแน่นอนครับการที่ในพ่วงไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยนะฮะขับรถด้วยความประมาทเนี่ยนะครับเสียหลักชนรถยนต์ของไอ้ชนรถมอเตอร์ไซค์ของในง่วงทำให้ในง่วงเสียหายเนี่ยอันเนี้ยมันสี่สองศูนย์ตามอ่าตาก็ถือว่าในพ่วงเนี่ยประมาทเลินเล่อนะครับแล้วก็ถือว่าในพ่วงเนี่ยละเมิดต่อในง่วงตามมาตราสี่สองศูนย์อยู่แล้วอ่าอันนี้ก็ง่ายๆนะครับทีนี้ก็ต้องมาพิจารณาว่า ในกรณีของการที่ในพ่วงเนี่ยทำละเมิดระหว่างการที่จ้างนะครับนายม่วงซึ่งเป็นนายจ้างก็ต้องร่วมรับผิดกับนายม่วงซึ่งเป็นลูกจ้างในผลแห่งละเมิดในขณะที่นายพ่วงได้กระทำในการที่จ้างนั้นนะครับส่วนในช่วงเนี่ยไม่ได้เป็นนายจ้างก็ไม่ต้องร่วมรับผิดนะครับทีนี้ keyword มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นเจ้าของรถแต่ keyword มันอยู่ที่ว่าใครเป็นนายจ้างคนนั้นก็ต้องร่วมรับผิดนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับความรับผิดของนายจ้างก็ประมาณนี้ครับก็ออกข้อสอบไม่ค่อยบ่อยแต่ถ้าเกิดออกมาเราก็ต้องเก็บให้ได้นะครับคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อสุดท้ายของข้อสองแล้วก็จะเป็นในเรื่องของความรับผิดของการไขข่าวแพร่หลายนะฮะนะก็เดี๋ยวเรามาตามติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกด like กด share กด subscribe เป็นกำลังใจให้ admin ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ